มีงานที่ภาคภูมิใจของพี่ที่สุดนะก็จะเป็นงานที่ โรงพยาบาลจุฬาจะเป็นพื้นโถงเนาะอาคารหลักตรงนั้น ท่านพระเทพท่านตรัสมาเลยนะว่าขอให้เหมือนเดิมใกล้เคียงที่สุดพี่ก็ถึงพี่ทำได้ไม่ได้พี่ก็ต้องหาให้ได้ใกล้เคียงที่สุดพี่ก็พยายามทำจนแบบว่าคืออาจจะแยกออกนิดนึงเก่ากับใหม่แต่ว่าดูแล้วเหมือนเดิมแตกต่างอย่างมีสไตล์
อืม
นี่คือ motto ประจำใจเราเลยนะคะก็คือโดยบริษัท
อืม
The Three Touch เนี่ยเนาะก็คือผู้เชี่ยวชาญกระเบื้องเพื่อบ้านคุณ
อืม
ตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวคอนเซปต์หนึ่งของเราค่ะก็จะมี Blaze ของพี่ก็คือ Blaze พี่แบ่งเป็น2กลุ่มสินค้าหลักๆนะคะใหญ่ๆอันที่1ก็คือ Blaze Pool ก็คือที่เป็นตัวกลุ่มกระเบื้องสระว่ายน้ำเนาะและอีก2ก็คือ Blaze Antique นี่แหละ ที่เป็นแนว custom
ก็คือเหมือนเป็นสระว่ายน้ำกับตกแต่ง
จ้ะ
ตกแต่ง